สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดแปลงยาว อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้เราจะไปไหว้พระที่ในวิหารกันนะคะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณวัดแปลงยาวนะครับ เรามาติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ชมกันให้จบคลิปสาระดีๆมีประโยชน์วัดเก่าๆวัดโบราณ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระกันนะครับ ในวิหารแห่งนี้นะครับเป็นวิหารเล็กๆ มีพระพุทธรูปแกะสลักจากหินศิลาแลงนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ แล้วก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณวิหารโบราณตรงนี้นะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เสร็จแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาท่านผู้ชมไปที่วัดใหม่บางค้าอำเภอบางค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ติดตามกันให้จบคลิปนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันวันนี้เรามาไหว้พระนะครับ ขอพรด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้วนะครับ อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพร กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่อาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆไปที่วัดใหม่บางค้านะครับอำเภอบางค้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณวิหารโบราณอีกเช่นเดียวกันนะครับ ของวัดใหม่บางค้าอำเภอบางค้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ เรียกว่าพระไสยญาติ
ปางสุบิน
ปางสุบินนะครับอ่า เพราะว่าปางนี้มีน้อยมากเลยครับท่านผู้ชม นานๆเราจะได้เจอสักครั้งนะครับ ปางสายญาตินะครับ หรือว่าปางสุบินนี่หายากจริงๆ
ปางสุบินหาไม่มีหาไม่ได้
หาไม่ได้เลยครับ เพราะว่าลักษณะลักษณะการนอนท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ไม่เหมือนกับปางสายญาติทั่วไปนะครับ ก็เป็นลักษณะ ปางสุบินนะครับ เพราะว่าทางวัดก็ มีชื่อมาแบบนี้นะครับ บริเวณวิหารนี้ก็เป็นวิหารโบราณมีมาร้อยกว่าปีนะครับ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก องค์พระพุทธรูปนี้ก็มีการปฏิปฏิสังขรณ์และซ่อมแซมใหม่นะครับ ในช่วงหลังมานะครับ ในปัจจุบันนี้ก็สมบูรณ์และเรียบร้อยดีนะครับ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา สักการะบูชาขอพรกันที่นี่เป็นประจำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทำบุญไหว้พระตามวัดถ้ามีโอกาสนะครับ ก็มาทำบุญถวายสังฆทานได้เลยนะครับ ที่วัดนี้นะครับทำกันได้ทุกวันเลยนะครับ
ค่ะมากันเรื่อยๆ มากันตลอดเลยอ่ะ
ครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณในวิหารเยี่ยมนะครับ พระพุทธรูปเป็นลักษณะพระพุทธรูปโบราณจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ที่ฝาผนังก็เป็นภาพเขียนนะครับ
ค่ะ
โอ้โหงดงามมากๆเลย
งดงามมากๆเลย
งดงามจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพเก่าโบราณก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าสียังสดใสอยู่เลยนะครับ ภาพนี้เขียนมานานมากเลยนะครับ นานมากจริงๆ อ่านี่ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณด้านหน้าเต็มๆเลยนะครับ เป็นรูปของพระพุทธองค์นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อไหร่นะครับ ก็ลองเลยมาเที่ยวกันที่
วัดใหม่บางคล้า
วัดใหม่บางคล้านะครับ อยู่ติดแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับ ทิวทัศน์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เย็นสบายลมพัดเย็นทั้งวัน สถานที่ของวัดก็ เรียกว่ากว้างขวางเลยแหละนะครับลานจอดรถนี่กว้างขวางมากมาย บริเวณชายแม่น้ำก็มีศาลาพักร้อนนั่งเล่น มีต้นไม้ร่มเย็นมากเลยนะครับ แล้วก็บริเวณในวัดนี้นะครับ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ มี เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ที่อยู่ในบริเวณวัดนี้นะครับ ก็เป็นศาลเรือนไทยสำหรับท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็ไปไหว้สักการะบูชาขอพรนะครับ ขอโชคขอลาภก็ว่ากันไปตามเรื่องกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณวิหารโบราณตรงนี้ ถือว่า เรามาน้อมสักการะบูชาขอพรไปด้วยกันเลยนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือ องค์พระประธานโบสถ์นะครับ ที่ ประดิษฐานอยู่ที่ในโบสถ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพระสารีบุตรมีพระโมคคัลลาประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ เพราะว่าโบสถ์นี้ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่อีกที่หนึ่งเลยนะครับ ของวัดใหม่บางคล้าแห่งนี้ วันนี้พวกเราก็มีโอกาสพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมานะครับ ไหว้พระขอพรนะครับ ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกับทางวัดนะครับ เพราะว่าชีวิตของพวกเรานี่ไม่มีอะไรเกินไปกว่าการทำบุญแล้วนะครับ เราต้องใช้คำว่าเราเป็นผู้ให้นะครับ มิฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ให้กับพระศาสนานี้นะครับ มิฉะนั้นวัดและพระศาสนานี้ที่จะยืนหยัดอยู่ได้ก็ต้องอาศัยพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับ ที่มีจิตศรัทธา ต่อพุทธศาสนานี้เดินทางเข้าวัดร่วมทางบุญสร้างกุศลกันนะครับ มิฉะนั้นอาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็เดินในสายบุญอย่างนี้อยู่นะครับ ก็อยากจะ นำเสนอและเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ ให้กับพี่น้องที่ชอบไหว้พระตามวัดชอบไปทำบุญตามวัดชอบสร้างบุญสร้างกุศลเผื่อท่านเข้ามาพบเจอเจอในคลิปของเรานี้นะครับ ท่านก็จะได้ติดตามกันมานะครับ ยังไงก็ถูกใจแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ค่ะ ช่อง Nasiri Temple
ครับก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราก็จะได้พบกับ คลิปใหม่ๆดีๆของเราที่จะนำเสนอและเผยแผ่ออกมานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมกันใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ก็ สาระดีๆมีประโยชน์ในคลิปนี้ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาที่วัดโพบางคล้านะครับ
ค้างคาวแม่ไก่
วัด เป็นเรียกว่าค้างคาวแม่ไก่นับเป็นแสนๆตัวนะครับ นี่ก็คือองค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์นะครับ โบสถ์หลังนี้ก็มีอายุมาร้อยกว่าปีเช่นเดียวกัน
จ้ะงดงามเหมือนกัน
วันนี้สามวัดนะครับสามวัดเป็นวัดเก่าแก่อายุ อายุร้อยกว่าปีขึ้นไปจริงๆนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าจะให้ลึกมากไปกว่านี้วัดโพนี้มีมานานมากกว่านี้นะครับมากกว่าร้อยปีนะครับ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณตั้งหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับ
รุ่นพระเจ้าตาก
รุ่นรุ่นพระเจ้าตากเลยแหละนะครับรุ่นนั้นเลยก็ ก็หลายอายุคนเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราก็เกิดมาในยุคหลังรุ่นหลังก็ อยากจะสร้างนะครับ คุณงามความดีให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมเราก็จึงนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกไปสู่สายตาพี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในช่อง YouTube ของเราขณะนี้นะครับ อย่างน้อยๆวันหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆวันหนึ่งท่านอาจจะมีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่ วัดต่างๆที่เราได้นำเสนอเผยแผ่ไว้นะครับเพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อเป็นการส่งเสริมวัดส่งเสริมพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไปนะครับ ในโบสถ์ของวัดโพนี้นะครับ เป็นโบสถ์ที่มีความงดงามมากที่สุดอีกเช่นเดียวกันนะครับอีกวัดหนึ่งเลยแหละนะครับ ท่านผู้ชมก็สังเกตดูนะครับที่บริเวณองค์พระประธานประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ งดงามอย่างมากๆเลยนะครับ บริเวณด้านล่างก็มีพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านล่างนะครับงดงามมากเพราะว่า โบสถ์ตรงนี้ เป็นโบสถ์ที่สำคัญมากเลยนะครับของอำเภอบางคล้าเวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดโพ มาไหว้พระมาทำบุญนะครับเพราะว่า เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่แค่ตรงนี้นะครับยังมีอีกที่หนึ่งเลยนะครับตรงนั้นศูนย์รวมเลยนะครับพระพุทธรูปโบราณจริงๆนะครับ ตรงนั้นเป็นพระพุทธรูปโบราณมีวิหารเก่าแก่วิหารโบราณมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาทำบุญไหว้พระมาทำบุญถวายสังฆทานที่วิหารเก่าตรงนั้นนะครับ ครับสำหรับวันนี้รับบุญกันเต็มๆนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามชมใหม่ๆอย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของเรานะครับ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ตอนนี้เราก็เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็มาถึงใกล้จะช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่า วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชม เยี่ยมชมทำบุญไหว้พระสามวัดนะครับ วัดแรกก็เป็นวัดแปลงยาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็วัดที่สองวิหารโบราณ วัดใหม่บางคล้าอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็วัดที่สาม วัดโพบางคล้าอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ เราเยี่ยมชมสามวัด ไหว้พระทำบุญสามวัดได้บุญได้กุศลกันเต็มๆนะครับเวลาที่ยังมีเหลืออยู่นะครับเพื่อนๆ พยายามสร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับทำแต่ความดีนะครับ สร้างผลบุญให้เยอะๆ ผลบุญนี้ไม่ไปไหนเลยครับพวกเราทำเราได้ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะครับวันนี้ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับมาไหว้พระ เพื่อความสุขเพื่อความสบายใจของเรานะครับสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนะครับ สำหรับองค์พระประธานของวัดโพบางคลานี้นะครับก็เป็นพระพุทธรูป ปางชนะมารหรือว่าปางมารวิชัยนะครับเป็นปางแรกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะครับ เป็นลักษณะที่มีความงดงามอย่างมากองค์สีเหลืองทองนะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสนะครับลองมาเยี่ยมชมสักครั้งนะครับมาทำบุญไหว้พระมาขอพรกับพระพุทธองค์นะครับเราเชื่อเหลือเกินว่า ขอให้ท่านมีศรัทธาเถอะนะครับอะไรก็ดีทั้งหมด มิฉะนั้น สร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับ ละเว้นกรรมทำความดี สร้างบารมีกันให้เยอะๆนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็มาเกือบจะถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมสามวัดนะครับได้บุญได้กุศลกันเต็มๆเลยนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ